สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับผมอีกแล้วครับ กับกล้วยพากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้ได้อาหารสิงโตแนวแซ่บๆ พี่น้อง ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแก้คาวก่อนเด้อครับ ฟังเสียง ฟังเสียง นี่ ป๊อกเลย <laughs> เอ้า โถ่เอ้ย ฉีกก่อน บ่แนะนำเด้อครับผม เป็นความชอบส่วนตัว เด็กน้อยอายุบ่ทันฮอด 20 ก็อย่าไปหาลองเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วงจากใจ เดี๋ยวมันสิยาก บ่แม่นหยังดอก มาครับพี่น้อง โอ้ ใส่คักอีหลี สุดยอด รสชาติยังเหมือนเดิม โอ้โห เต็มกระติบ รสชาติยังเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย บาดคอจวดโลด เอา บัดทีนี้มาครับพี่น้อง ยับเข้ามาใกล้ๆ คำใหญ่ๆ โลดเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ คือดึงวับดึงวับอยู่บัดทีนี้ <laughs> พี่น้อง เต็มปากเต็มคำ อื้อหือ ผักกาดหินพี่น้อง ผักก็มีส่ำที่เห็นเลยพี่น้องเด้อ มาครับ มาครับ โหระพาบ้านๆ พี่น้อง ซื้อแม่ค้า แม่ค้าบ้านๆ ร้านประจำ เนื้อก็ร้านประจำ ไปกินเนื้อต้องไปร้านนี้โลดผมอะ
ไม่อยู่ให้เสียงดังนะ
คำยังไงพี่น้อง อื้อหือ
เสื้อใครสวยกว่าตัวอย่าง
คือครึ่งหนึ่งก่อน ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ แก คั่วใหม่ๆ หอมๆ พี่น้อง <laughs> ขมคัก ขมตายบ่เอาเรื่อง บอกเลย เอามานี่มา มาลองอันนี้ก่อน มันเดืองวับเดืองวับพี่น้อง เอาละมัน อ่อนๆ มะเขือม่วง โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย ผักกาดหิน ถืกใจคักมักหลาย คำใหญ่ๆ แซ่บๆ เลยพี่น้อง โอ้ สุดยอด ผักมาเต็มเลย หมดจะรวด อ่อนเดียว รสชาติแบบขม บักพริกคั่วเอง ข้าวคั่วคั่วเอง หอมๆ พี่น้อง โอ้ย พริ้วเลย คำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ คือ <laughs> รู้สึกพริก ลืมซื้อพริกพี่น้อง เด็กพริกเหี่ยวมาสี่ห้าเม็ด
บ้านก็มีพริกก็อยู่บ้านนี่
ผักบานๆ พี่น้อง เคยปลูกกินเองพี่น้อง ใบมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ซื้ออยู่ในร้านบางร้านใบบักใหญ่ส่ำพี้ อันนั้นบ่กินครับ ผมบ่ค่อยมัก <laughs> มักแบบนี้พี่น้อง บ้าน สุดยอด ผักมาเป็นสวน โอ้ ฟินดีมื้อนี้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ ทั้งไก่ทั้งไก่ แซ่บคักอีหลี คำใหญ่อีกบาด จำเบะ โอ้โห สุดยอดพี่น้อง คำนี้ อีกจักบาด อิ่ม <laughs> นี่ครับ อื้อหือ อื้อหือ มีผักสะเดาดินติดมาพร้อม สุดยอด แซ่บ เอาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ มีหยังให้กด กดโลดครับพี่น้อง <laughs> แต่อย่ากดดันกันก็พอครับ เอาล่ะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> ครับ บ๊ายบาย